สวัสดีค่ะ พบกับบีนะคะ กับเพจ Mitsu Auto House โปรดีบริการด้วยใจ by บีค่ะ วันนี้นะคะบีจะพาพวกคุณมาอยู่กับ Xpander Cross ทั้ง2สีนะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้ายังมีความแบบอยากรู้ว่าสีเงินกับสีเทาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบีพามาชมกันเลยนะคะ บีพาพวกคุณมาชมกับ Xpander Cross นะคะ ทั้ง2สีนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างสำหรับสองคันนี้นะคะมันมีความแตกต่างกันให้เห็นชัดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบการแต่งแบบคลีนๆนะคะเดิมๆจากลูกค้าเลยค่ะ ก็มาจับตรงนี้ได้เลยนะคะกับ Xpander Cross สีเทานะคะคันนี้นะคะจะให้ความเข้มนะคะ ดูสไตล์สปอร์ตนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสายดุนะคะ หรือว่าสายเข้มก็ตามนะคะคันนี้นะคะก็จะมีความ ดูแลรักษาง่าย แต่ก็ยังเน้นในเรื่องของความดุดันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Xpander Cross ของเราเนี่ยจะไม่มีสีดำแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำแทนนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีการแต่งแบบคลีนๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ชอบการแต่งนะคะเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบตัวใหม่เลยสีดำนะคะ กับการตกแต่งนะคะ ตามสไตล์ของ Xpander Cross นั่นเองนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทางด้านข้างนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของซุ้มล้อกลับข้าง แล้วก็ราวหลังคานะคะ ซึ่งราวหลังคาเนี่ยตอนโฉมใหม่ของเราจะเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว เป็นดำเงานะคะ อันนี้ก็จะดูเรียบง่ายนะคะหรูๆนะคะ นี่ค่ะ แต่คันนี้นะคะก็จะมีความพิเศษนะคะ คันนี้จะมีประตูท้ายไฟฟ้าไหมคะพี่กัน มีนะคะ โอเค นี่ค่ะ ในเรื่องของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะ Xpander Cross เนี่ย ต้องมีนะคะ ของมันต้องมีนะคะ กับตัวประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ถ้าเดิมๆเนี่ยจะไม่มีนะคะ ตัวนี้มากับพรมนะคะ VIP ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกตะเข็บแล้วก็เลือกลายได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในของเขานะคะ ถือว่าเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งที่มีความใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็นั่งสบายที่สุดด้วยนะคะ ตัวประตูท้ายไฟฟ้านะของเราก็จะมีเรื่องของการรับประกันให้ด้วยนะคะ ถึง 2 ปีนะคะ ถือว่าเป็นมาตรฐานอย่างดีให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ เดิมๆเป็นไงสวยไหมคะ ถ้าชอบนะคะ บอกได้เลยนะคะ ตัวนี้ กับแคมเปญดอกเบี้ย พิเศษ 0.99% นะคะ ลูกค้าเลือกดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยคุ้มค่ามากเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะชอบสายแต่งนะคะ มานี่เลย สำหรับสายแต่งนะคะกับ Xpander cross สีเงินนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งนะคะสไตล์สปอร์ตนะคะ อันนี้จะเป็นเซตแรกนะคะคลอดออกมาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นสไตล์ของไรเดอร์นั่นเองนะคะไรเดอร์เนี่ยจะมาอย่างไวมากๆนะคะ แล้วการออกแบบของไรเดอร์นะคะ ก็จะเน้นสไตล์สปอร์ตนะคะ พร้อมเดิน เส้นสายสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังไม่พอเขายังมีไฟ daylight นะคะ ความส่องสว่างตอนคืนให้ด้วยนะคะ ถือว่าคันนี้พรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ สามารถเลือกแบบได้นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเลือกเป็นตัว Xpander cross นะคะ สีโครเมียมนั่นเองนะคะ ให้มัน match กับสีเงินนะคะ ก็จะเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นเป็นไงคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะยังไม่เคยเห็นว่าการตกแต่งพวกครอบมือนะคะ หรือฝาถังน้ำมันสีเงินเป็นยังไงนะคะ คันนี้ติดแบบสีโครเมียมคือเงินทั้งคันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เงินแบบ จิกตาแตกเลย นี่มาพร้อมกับตัวฝาครอบถังน้ำมัน สีโครเมียมนั่นเองนะคะ อันนี้อย่างที่บอกค่ะ เราจะมีแบบให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ก็คือแต่งตามสไตล์ลูกค้าเลยนะคะ นี่ค่ะ มากับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ไรเดอร์นะคะ ต้องเป็นท่อคู่เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ท่อคู่เหลี่ยมท่อคู่กลมมีหมดนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ถอย 2 จุดนะคะ ตามสีสเกิร์ตนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่บีแนะนำนะคะ สายสปอร์ตเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ อย่างที่บอกว่า Xpander cross นะคะ จะมีในเรื่องของ accessory หรือของแต่งเยอะมากๆนะคะ อย่าบอกว่าถ้าลูกค้าที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งนะคะ ไม่ผิดหวังมากนะคะ ในอนาคตจะมีในเรื่องของการตกแต่งเพิ่มอีกเยอะมากมายเลย ยังไงสนใจก็ทักได้อ่ะมาถึงตอนนี้แล้วลูกค้าพอจะถูกใจแบบไหนบ้าง ทักกันบอกใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนตอนนี้บีมาเริ่มโปรโมชั่นก่อน โปรโมชั่นของบีเริ่มต้นดาวน์ 29,900 บาทนะคะ ได้แต่งเต็มแบบนี้เลย หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%นะคะ แต่งเรียบๆ clean ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ยังไงสนใจทักมาโปรโมชั่นเดือนนี้แรงมากๆเลย ยังไงสนใจโทรหาบี 089-185-4459 นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีหน่อยนะคะ ยังไงคลิปหน้านะคะบีจะมีรถคันไหนมาโชว์อีก เดี๋ยวชมกันคลิปหน้าด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย